ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าบ้านพี่น้องเอ้ยใจประสงค์ขี้คร้านกลางบ้านกะว่าดงนะครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ครับสวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้บ่าวสุริยากลายเป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับมื้อนี้บ่ได้ไปสนามควายบ่ได้ไปสนามวัวนะครับ บ่าวสุริยาสิเดินทางไป ฟาร์มเอร้อยเอ็ดเนาะครับเพื่อที่จะไปเบิ่งควายงามๆเนาะครับได้ยินข่าวว่า เอร้อยเอ็ด หรือว่าฟาร์มเอควายงามเนี่ย เพิ่นสิเปิดราคาควาย3ตัวนะครับบ่ฮู้ว่าสิเป็นควายน้อยควายใหญ่ ควายดอนควายดำหยังก็บ่ฮู้นะครับเลยว่าควายท้องควายบ้านก็บ่ทันฮู้ครับแต่ว่าก็เบิ่งไปเบิ่งกันซะก่อนนะครับ เอร้อยเอ็ดมันโทรศัพท์กิ่งกลางเข้ามา ว่า มาเด้อบ่าวสุริยาว่าแต่ว่ามาถ่ายควายเปิดราคาให้แนว บัดนี้บ่าวสุริยาสิไปเบิ่งควายงามๆเนาะครับสิพาพี่น้อง FC คุณพ่อคุณแม่ทางไกลทางไกลทางไกลนะครับในประเทศไทยก็ดีอยู่ต่างประเทศก็ดีเนาะครับ ได้ไปเบิ่งควายนำกันว่าเพิ่นสิเปิดราคาเท่าใด เพิ่นสิเปิดถูกหรือเปิดแพงหรือว่าสิเปิดราคาเท่าใดเนาะสิเป็นควายน้อยควายใหญ่ควายงามควายบ่งามจังไดไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวครับเริ่มบอกไปนะครับคันพี่น้องสนจิตสนใจว่าสิเปิดราคาควายเปิดราคาขายก็ติดต่อมาหาบ่าวสุริยาเนี่ยนะครับบ่าวสุริยาไก่ไก่ จังค่อยคุยกันนะครับเรียงราคาค่าน้ำมันนะครับไปเปิดราคาขายควายตามคอกตามฟาร์มนะครับ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่าวสุริยาเด้อครับเด้ออ่ะไปครับไปเบิ่งนำกันครับผม ไปครับ ไปเบิ่งเปิดตัวแรกกันสักก่อนนะครับ จะมี3ตัวครับวันนี้มาเบิ่งเปิดตัวแรกครับว่าสิเป็นควายแม่สาวน้อยจังใดไปเบิ่งครับผมตัวแรกครับผม
ครับมื้อนี้ พามาชมสาวน้อยนะครับ สาวน้อย ควายสาวน้อยลูกเบิ่มพันล้านนะครับควายตัวนี้ เป็นลูกสาวเบิ่มพันล้าน เป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านอายุ11เดือนนะครับ11เดือนสูง126ครับ ควายตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ่มพันล้าน11เดือน สูง126ใบหลอดเอกสารครบนะครับ ข้อกระหนานะครับควายตัวนี้ข้อหนา ตาแต้มแก้มจ้ำท้ายสวยนะครับเบื้องทางถ่ายท้ายเบื้องทางถ่ายนะครับถ่ายไงนะครับ ว่ามันสายประกวดพุ่นนะครับถ่ายไง สวยครับควายตัวนี้ ถ่ายสวยครับยืนขาตรงดีครับ สีสวย เป็นควายสาวน้อย11 เดือน สูง126ขนจับดีครับขนตกสวง ตกสวาบสวงเชื่องเชื่องครับ เล็บก็สวยครับควายตัวนี้เล็บสวย ขอเบิ่งทางหน้าเลยครับหันหน้าเพิ่นมาเลยครับ นี่ครับนี่พอแล้วครับ ตาแต้มแก้มจ้ำครับตาแต้มว่ามันซ้ำปูมือผมนะครับควายตัวนี้ตาแต้มใหญ่ดี มาเบิ่งตาแต้ม ขนสองทาง หน้าซ้ายขวานะครับขนสองทางซ้ายขวานี่เบิ่งตาเลยครับตาแต้มเบิ่งใหญ่เลยครับ ตาแต้มดี นี่ครับเบิ่งถุงเท้าขาวครับเล็บดีเล็บสวยครับ เบิ่งเล็บเพิ่นเลยครับ เล็บบ่คีนะครับเล็บกะล่าครับ นี่สวย อนาคตดีครับ เบิ่งทางหน้าแล้วก็ ขอเบิ่งทางข้างนะครับนี่ครับ ยืนดีครับควายตัวนี้ ยืนดีสวยครับ เป็นลูกสาวเบิ่มพันล้าน อายุ11 เดือนสูง126เปิดราคาไว้ที่ 47,000 บาทนะครับ 47,000 บาท ส่งฟรี120 กิโลครับ สนจิตสนใจโทรมาต่อรองเลยครับ อยู่ฟาร์มเอ้ร้อยเอ็ด เบอร์โทร 099 040 1001 099 040 1001 นะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านดู ตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพาเพิ่นยางนะครับ นี่ครับประกันตำหนินะครับควายตัวนี้ประกันตำหนิ บ่มีตำหนิจักอย่างนะครับ นี่ครับหนาๆใหญ่ๆครับข้อบางข้อเลยครับข้อย่นๆนะครับ แต่มันง่วกับว่ามันง่วบามันหมดแล้วครับ นี่ครับสวยถ่ายสวยครับประกันตำหนิ ปะครับเดี๋ยวจะพาไปชมควายทองนะครับ ควายทองสูง141ครับ ครับผมมาชมอีกตัวหนึ่งนะครับ ควายตัวนี้เป็น ควายสาวทองแรกนะครับเป็นควายสาวทองแรก สูง141ครับสูงความสูงเป็น141นี่แหละครับสาวทองแรกใหญ่ๆหนาๆครับ สาวท้องแรกท้องเก้าเจริญนะครับท้องพอเก้าเจริญ ท้องพอเก้าเจริญ3 เดือนแล้วครับ ควายตัวนี้ตรวจท้องแล้วนะครับตรวจท้องแล้ว ประกันท้องประกันตำหนิครับ ใบผสมใบหลอดครบครับ เป็นท้องพอเก่าเจริญนะครับ สวยครับควายตัวนี้ ข้อใหญ่ๆหนังหนาๆครับ หน้าเขาเปิด เดี๋ยวพาไปชมทางท้ายนะครับ ท้ายก็สวยครับท้ายมะนาวตัดงามครับตัวนี้อนาคตดีครับ นี่ครับ ตะกี้ก็มีแต่แสนกว่านะครับ ไว้สูง140นี่แสนกว่าบาทแต่ว่าอันนี้เขามาเปิดราคาหลักหมื่นนะครับ นี่ครับ ดันไปนี่จักหน่อยนะครับ ตัวจริงนี่สวยนะครับตัวจริงนี่ใหญ่ครับตัวจริงสวยใหญ่ครับ เป็นควายสาวท้องแรกอนาคต มี145แท้ละครับลูกสองนี่ แต่ได้ลูกที่สองนี่ผมว่าฮอด145แท้ครับ ประกันตำหนิประกันทองครับ เมืองทางหนาเลยครับ หันหนาเพิ่นมานะครับจังหน่อยนี่ นี่ครับพอแล้วครับนี่แหละครับ ทางหนา สวยครับ ยกข้อดีครับควายตัวนี้ ยังควายตัวนี้อยู่ประมาณ3 ปีนะครับ ควายตัวนี้3 ปี ท้องแรกท้องพอเก้าเจริญนะครับสูง141นี่ทางหนาเพิ่นครับ สวย บ่ดื้อครับเชื่องกินหญ้าเก่งไปอยู่ทางหนาเลยครับ นี่ครับ หนาๆใหญ่ๆเลยครับ ควายสาวตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ 65,000 บาทนะครับเปิดบ่แพงครับเปิดไว้ 65,000 บาท พี่น้องเป็นแต่เอาไปไว้ถ้าเลี้ยงกินน้องนะครับ หนาใหญ่ดีครับสูง141ใบหลอดเอกสารครบครับ สนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองเลยครับ ที่เบอร์โทร 099 040 1001 099 040 1001 นะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลหนองแวง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ย่างเมืองนะครับเนี่ยครับ ครับพ่อเนี่ยครับ ประกันตำหนิครับ บ่มีตำหนิจักอย่างนะครับ ราคาผมก็ว่า ตะกี้ก็แสนกว่าบาทนะครับอันนี้เขาเปิดกันหลักหมื่น 65,000 บาทนะครับ 65,000 บาท สนจิตสนใจมาชมหน้าคอกได้ครับส่งฟรี120 กิโล งามครับควายตัวนี้ ควายสาวท้องแรกนี่อนาคตไปได้อีกไกลครับ ยังสดๆเลยนะครับ สาวท้องแรกนี่ยังสดๆเลย ครับ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ้งควายผูรอลูก หงสยามนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งควายผูรอลูกหงสยามไปย่างเพิ่นเบิ้งนะครับว่ามีตำหนินะครับนี่ ครับ เชื่องครับ ครับผมมาชม ลูกไส้หงสยามนะครับ ตัวนี้เป็นลูกไส้หงสยาม ความสูงเพิ่นสูงที่124นะครับ ตอนนี้อายุเพิ่นได้7 เดือนนะครับ สูง124ลูกไส้หงสยามเป็นควายผสมโตนะครับ มีใบผสมนะครับ ควายตัวนี้มีใบผสมโต เป็นลูกไส้หงสยามข้อหนาข้อใหญ่นะครับเบื้องข้อหรือครับมัน ข้อหนาใหญ่ แข้งขาดีครับขาใหญ่ อันตลักษณ์ได้นะครับนี่เดี๋ยวให้เบื้องทางถ่ายก่อนครับ ถ่ายสวยครับควายตัวนี้ อนาคตไกลนะครับลูกไส้หงสยาม มีใบผสมจริงนะครับเป็นควายผสมจริง พอเพิ่นเนี่ยเป็นลูกพอเพิ่นเป็นลูกพญาหงส์นะครับหงสยามเป็นลูกพญาหงส์ขอเบื้องทางหน้าเลยครับหันหน้าเพิ่นมาเนี่ย พอแล้วครับนี่เบื้องหน้าเลยครับตาแต้มแก้มจ้ำครับเบื้อง แข้งขาดีนะครับควายตัวนี้ เขายังหน่อยๆเลยนะครับควาย7 เดือนครับควายตัวนี้ เขายังหน่อยๆเบื้องเลยครับ ตาแต้มดีครับ รูปรอครับควายตัวนี้รูปรอหนาหวานครับ หนาหวานโตแม่เหรอครับถ้าโตแม่ก็สิแพงอยู่ดอกถ้าส่งนี่เป็นลูกไส้ของสยามเบื้องข้อเพิ่นนะครับ ข้อใหญ่ครับข้อเสมอกับไหล่ครับข้อเสมอกับหัวไหล่ ข้อใหญ่ดีครับ ควายตัวนี้สูง124เป็นลูกไส้ของสยามสูง124เปิดราคาไว้ที่39,000นะครับควายตัวนี้เปิดราคาไว้ที่39,000 บาท อนาคตเพิ่นไกลนะครับ เอาไปเลี้ยงไปประกวดได้ครับ เลี้ยงประกวดได้แน่นอนครับกินหัวอาหารเป็นนะครับควายตัวนี้กินหัวอาหารเป็นข้าวโพดหมักเป็น ยาฉีดให้เบิดแล้วนะครับยาบำรุงยาไทยพยาธิ ยาบำรุงอย่างดีเลยครับฉีดให้เบิดแล้วครับ ทุกตัวอยู่นี่เข้ามานี่ฉีดยาให้เบิดเลยครับ เพราะว่า เอามาฉีดยาไทยพยาธิยาบำรุงให้ทุกตัวครับ พอกันครับ ดีครับตัวงามครับเบื้องหลดนี่ ขวัญดี แข้งขาดีครับแข้งขา ดีหนางามหนารอหนาหวาน นี่ครับเล็บสวยครับ เปิดชุดนี้3ตัวนี่เล็บสวยทุกตัวนะครับ ตัวดีทุกตัว สนจิตสนใจก็ โทรมาต่อรองได้ที่เบอร์โทร 0990401001 0990401001 นะครับพิกัดอยู่ฟาร์มเอร้อยเอ็ด บ้านดูตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สนจิตสนใจโทรมาต่อรองได้ประกันทำนี้ทุกตัวนะครับควายอยู่นี่ บ่มีตำหนินะครับ สนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองได้ ส่งฟรี120 กิโลนะครับแต่ละตัวส่งฟรี120 กิโลถ้ารับเองก็ลดได้อีกนิดหน่อยนะครับ นี่ครับลูกไส้หงสยาม มื้อนี้ก็เปิด3ตัวครับ ขอฝาก ช่องสุริยา channel ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบคำว่า สวัสดีครับนี่แหละครับผู้จับก็ บ่าวสุริยา channel นะครับแต่ว่าแอดมินนี่เป็นแอดมิน เอร้อยเอ็ดเอควายงามนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ